24เราบินโดรนที่บริเวณถนน Grove Street เราพบเห็น
โอเคดูเหมือน
เป็นการเจรจาต่อรองนะ
All unit เข้าได้เลยดูเหมือนฝั่งนั้นต้องการความช่วยเหลือแล้ว
วิลเลียม 24 คอทรี
Two down 45 Grove Street ถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้องเรียกตรวจทั้งหมด
ไป หน่วยล้อมไว้นะล้อมเข้าแบบล้อมไว้พื้นที่นะ ปิดกระจกที่เดียวนะ
ตอนนี้ ผู้ก่อเหตุชุดสีฟ้ากำลังทยอยขึ้นรถเป็นรถ3คันสีขาวสีเทาและสีดำกำลังจะออกจากพื้นที่
The two down 45 on scene.
4
12 Close Six at Grove Street and Bush.
on C
เราอยู่หน้าทางเข้าบริเวณ Grove Street เรายังไม่เข้าไปจนกว่า กำลังเสริมทั้งหมดจะเข้ามา
มาแล้วกำลังเสริมมาแล้ว
เข้ามาด้านหลังแล้วเราเข้ามาด้านหลังแล้ว24เข้าเรียม24เข้าด้านหลังแล้ว
เข้าออกทางเดียวถ้าเขาจะขับรถออกเขาต้องออกทางเดียว
เรียม24ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังให้แล้ว
อย่าเพิ่งเดินเข้ามาอย่าเพิ่งเดินเข้ามาอย่าเพิ่งเดินเข้ามาอยู่เฉยๆตรงนั้นน่ะ
ไปก่อน
อย่าเพิ่งเดินเข้ามา ใจเย็นนะอย่าเพิ่งเดินเข้ามาอยู่เฉยๆก่อน เอาละพอไหม
ครับผม
ไป เกมพวกนายมาทำอะไรกันน่ะ
เดี๋ยว SPD พวกนายมาทำอะไรกันน่ะ เอาละทั้งหมดยกมือขึ้นไว้ก่อนอ่ะ
กรุณายกมือขึ้นยกมือขึ้นทั้งหมดเลย
โอเคเดี๋ยวแท็กซี่เลย
เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นยกมือขึ้นก่อน
เดี๋ยวฉันถามจริงอ่ะพวกแกมาล้อมเรื่องอะไรอ่ะ
เออนั่นดิล้อมอะไรอ่ะ
ฉันมาหาเพื่อนฝูงมีพวกนายต้องทำอะไรพวกฉัน
ได้ยินไหม พวกนายยกมือขึ้นก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็แจ้งมาเลยสิ
แจ้งมาเลยสิ
กดโทรโข่งด้วยไม่ได้ยินเลยอ่ะเสียงเบามาก
พรุ่งนี้สักนี่แล้วล่ะ
แกรู้ได้ไงแกรู้ได้ไงแก
โอเคเราอยากให้พวกนายยกมือขึ้น
1L12 show code stand area.
คุกกี้เดี๋ยวเตรียมโพสแซมหลังรถไปนะอย่าเพิ่งถือ
ได้ครับยกมือขึ้นนี่เรากำลังพูดกับนายอยู่
ยกมือขึ้นแล้วอย่าเข้ามาใกล้เราในระยะ อยู่กับที่แล้วยกมือขึ้น
ไม่แกแจ้งมาเลยได้ไหมว่าเรื่องอะไรพวกฉันไม่หนีอยู่แล้วเว้ยฉันหนีไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
หน้าไปทางเซาหลังกบสตรีท
ทำตามคำสั่งก่อนยกมือขึ้น
ทำไมฉันไม่มีสิทธิ์ต่อรองกับแกเลยหรือไงอะฮะ
ไม่มีทำตามคำสั่งก่อน
แกก็ไม่มีสิทธิ์ต่อรองกับฉันเหมือนกันนะอย่างนั้นน่ะอีเวน
ไม่เอาไม่เอามันจะจบ
N24 BS White Stand by
แม่ง อีเวน
Stand by Code Sam เนี่ย BS BS ไว้ The officer
ไม่ต้องถือหรอกปืนนะพวกฉันไม่สู้อยู่แล้ว โอ้แกบ้าหรือเปล่าอ่ะแกบ้าหรือเปล่าอ่ะ
อย่าหนีอย่าหนีอย่าคิดหนี
ปืนก่อนดีกว่าไหมอ่ะคุยจะเก็บถือปืนไปด้วยอ่ะ
แกบ้าหรือเปล่า
ขึ้นยกมือ
เฮ้ยลุงไลฟ์สด
อย่าให้เราต้องใช้กำลัง
หลักฐาน
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรพวกแกพวกแกก็ไม่มีสิทธิ์อะไรมาทำฉันเหมือนกันน่ะ
ให้ความร่วมมือกับเราด้วย
เออ
ทำไม่
แจ้งมาได้ไหม
จะปล่อย นี่เป็นการ
ถ้าไม่ผิดก็จะปล่อยนะ
เฉยๆนายไม่มีอะไรต้องกลัวถ้านายไม่ได้ทำอะไรผิดเข้าใจไหม
เวนเอ้ย
เอาแบบนี้ เจ้าหน้าที่
อย่าทำอะไรหลังรถนะ
แจ้งเดี๋ยวนี้
ไม่ได้สั่งอย่าท
อะไรนั่นฉันก็ไม่ยกมือเว้ย
ฉันยังไม่ได้ทำบ้าอะไรเลยอีเวน
ำบอกให้เพื่อนนายเดินมาหน้ารถอย่าไปทำอะไรหลังรถ
เอาก็ยังไม่ได้
เขาขึ้นรถไปแล้วนะ
เลยอ่ะรถมันจะออกไปได้ยังไงแก
หยิบอะไรออกมา
แกบ้าหรือเปล่าวะ
กรุณาทำตามคำสั่งด้วยเราจะ
ไม่แล้วเรื่องอะไรอ่ะ
เราจะให้เวลาอีก1 นาทีเท่านั้นแล้วเราจะไม่มีการพูดใดๆทั้งสิ้น
ฉันก็ไม่อยากพูดกับพวกแกเหมือนกันแกก็บอกมาดิวะ ไอเวน ไหนคนไหนที่แบบว่าชอบคุยกับเด็ก street เอามาคุยกับฉันสักคนได้ไหมอ่ะ ฉันเจรจาได้หรือเปล่าอ่ะ
วางโต๊ะคุย
เขาขับออก ประตู
เฮ้ยไปไหน
เฮ้ย
เราไป มันฟุตเบล
ไปไล่
เพิ่งตามอย่าเพิ่งตามระวังนะ possible arm possible arm
ฝั่งนั้นเจ้าที่ possible arm ไล่รถไปคันนึง
ผมกำลังโผล่ไปที่ Last London Street
ช็อตไฟ
เอาพวกฟุตเบลก่อนง่ายกว่าง่าย
จากไหน
ช็อตไฟทางอีทของโกบสตรีท
Suspect กำลังไปโผล่ที่ Last London Street แต่กับลอเรนสตีน
เฮ้ยหลังนี่คนนึงไอ้หนุ่มหยุด
หยุด
เขาไปโผล่แล้วโซนดอนเล่าเขาฟุตเบลไป
อ๋อยูนิสไม่หยุดยิงนะเว้ย
เยอะเยอะเยอะเขาออกบริเวณดัชลอนดอนสตรีท
ประตูดำไฟฟ้าเราฟุตเบลชายชุดสีฟ้าที่ถนนโกบสตรีทมุ่งหน้าซอลเวสบาว
นี่ทูดำ
อีกเวยเลยหยุด
ตาม15เราเห็น suspect 3คนวิ่งอยู่ในท่อน้ำ
หยุด
ตาม1 ต่อ 2ตาม1 ต่อ 2
หมอบลงหมอบลง
หมอบลงไป ดี ได้ครับเลย อยู่เฉย
เขากลับมาที่รถหรือเปล่าใช่นี่นั่นคนในพื้นที่
อย่าขยับอย่าขยับ ถ้าทำตามคำสั่งมันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นตั้งแต่แรกหรอกนะ
รายงานด้วย suspect ที่วิ่งลงท่อเขาอยู่ตรงไหน
เอาแล้วพ่อหนุ่มชื่ออะไร
ล็อกกี้
นี่ทูดำไฟฟ้าวอสติกซิตี้ที่โกฟสตรีทลอเรนสตีเกลกี้พาไปเลย
ทูดำนี่ทูดำ15เรายังเห็นเขาอยู่ที่ Grove Street ที่เดิมตรงรถของเขา กำลังปีนกำแพงอยู่
ทูดำไฟฟ้าเกรียมแพงมุ่งหน้าไปทางไหน
ตอนนี้ยังมีเดินอยู่ที่ turf ของเขาอยู่ค่ะ เป็นหลังกำแพงแล้วแต่ว่าไม่สามารถ
พวกเสื้อม่วงหรือเสื้อฟ้า
เสื้อม่วง
Happen What happened
ตอนนี้เจอหนึ่งคนอยู่ใต้สะพาน โอเค
เจอโทรกำลังไปส่ง
ไอหาทางไปทางนี้ไปไม่ได้เป็นรั้วเป็นรั้ว
เรียม24มีบางส่วนอยู่ที่ฮูดของเขาประมาณ4คน ม่วง
พวกนายมาทำอะไรอะฮะพวกโอบล็อกน่ะ ฮะพนม
ไอ้หนุ่มไม่ได้ยินเหรอ
ดูว่าอะไรเนี่ยคุณตำรวจ
ฉันถามนายอยู่ฉันคุยกับนายอยู่เนี่ย มาทำอะไรที่ Grove Street
Lincoln 30 need more backup National Street David ใต้
วิลเลียม24 to last call
ทูดำ15กำลังไปค่ะ
จอร์จ 40ขอยอด suspect ที่จับได้นะตอนนี้
นี่จากทูดำไฟฟ้ามีเพียงหนึ่งมีเพียงหนึ่ง เราได้แค่หนึ่ง
ตรงวิลเลียม24ตรงท่อมีอีกหนึ่งครับเป็นชายเสื้อฟ้า
พวกบอกอย่างนายมาทำอะไรกันนะฮะ เอ๊ะฉันคุยกับนายอยู่นะ
ว่าไง
พนม มาทำอะไรที่โอบล็อกเอ้ยมาทำอะไรที่ Grove Street
อะไรนะพวก
มาทำอะไรที่
ฉันยังไม่รู้เลยเนี่ยเพื่อนฉันพามา
ยังไม่รู้เลยเหรอ
เมื่อกี้นายคุยกันยังไม่รู้เลย
อ้าว
Suspect in custody
ไปทำอะไรอยู่หลังบ้านเมื่อกี้
ใส่เสื้อฟ้าผิวสี
ไม่รู้อ่ะฉันมาฉันเห็นเพื่อนวิ่งฉันก็วิ่ง
สมทบส่วนที่เหลือ
ดูนายน่าจะเพิ่งตื่นนะ
ใช่
ฮะดูหน้าดูตาแล้วนะ
ชายเสื้อฟ้าหนึ่งคนอยู่ด้านหลังกรุ๊ปสตรีทเขาหลบอยู่ในอาคาร
แล้วก็มีอีกคนนึงอยู่กับแก๊งบาลาดอ่ะ
เดี๋ยวเอาออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวไว้คุยทีก็ได้
ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาไว้นั่งหลังรถไป
ลิกาตี้เราเห็นชายเสื้อฟ้าอีกหนึ่งคนกำลังวิ่งหลบอยู่ภายในชุมชนของกรุ๊ปสตรีท ตอนนี้เราคอน request drone
ผมโดนจับเรื่องอะไรเนี่ยคุณตำรวจ
อาคารทางทิศไหน
ก็พวกนายเลยเซ่มาทำอะไร
บริเวณ ชิดกับแม่น้ำของกรุ๊ปสตรีท
stand by
เห็นมีการถือปืนกันด้วยนะ เห็นมีการถือปืนอะไรกันทำอะไรกันนะ
ถือปืนด้วยเหรอ
เออดิ เดี๋ยวพวกฟอรัมไดก็จะโดนอีกเดี๋ยว นายนะ ทำอะไรกันนะซื้อ
ฉันไม่รู้เรื่องจริง
ไม่รู้เรื่องจริง
ๆนั่งอยู่บนรถปิด
เชื่อแล้วฉันดูจากหน้าตานายฉันนายน่าจะเพิ่งตื่นจริงๆนะ
ฉันนั่งอยู่รถอ่ะ ใช่นอนหลับอยู่บนรถ เพิ่งลงมาเห็นเพื่อนวิ่งฉันก็วิ่งนะว่ามีใครมาไล่ยิง
ลูกี้เอาเขานั่งรอหลังรถเลย เฮ้ย
มา
หนุ่ม เราอะ
ตามมาหนุ่ม
ทูดับไฟฟ้ารถ SUV หนึ่งคันเข้ามาจากทางเข้ามาที่โกฟสตรีท คันสีดำ
บ้านผมอยู่ตรงนี้นะผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
มานี่สิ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 มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อยทางนี้ทางนี้ทางนี้
ว่า ไม่ได้ทำอะไรนะผมเพิ่งไปตัดผมมาเนี่ยแล้วก็เดินกลับบ้านเห็นได้ยินเสียงหวอแถวบ้านพวกผมเนี่ย
งั้นเดี๋ยวช่วยอยู่กับที่ก่อนนะอย่าเพิ่งเดิน
ได้เลย
โอเคไหม
ผมไปยืนหน้าบ้านในบ้านผมหลังนั้นอ่ะ
ได้
ได้เลย
เดินไปไหนมาไหนนะ
แจ้งเพื่อทราบวิลเลียม24เราเปิดสัญญาณไซเรนไล่เขาไปแล้ว
เดี๋ยวรอก่อน